สวัสดีครับนานาทุกท่านนะครับ วันนี้ก็พามาดูหมายตกปลานะครับ อ่างเก็บน้ำหนองปลาไหลนะครับ เดี๋ยวมาดูหมายซอยซอยสามนะครับ แม่น้ำคูซอยสาม นะครับ ช่วงนี้น้ำขึ้น เยอะนะครับ พาไปดูนะครับ อ่างเก็บน้ำหนองปลาไหลนะครับ ผมมาทางแยกมาบเตยนะครับ มันจะผ่านแม่น้ำคู ซอยห้าซอยสี่ เดี๋ยวเราจะเข้าซอยสามนะครับ จะเป็นหมาย ตกปลาหลังร้านค้านะครับซอยสาม ไม่ได้มานานแล้ว เดี๋ยวลองไปดูนะครับ ช่วงน้ำลงก็มีตัวนะครับ ได้อยู่นะครับปลานิล ไซส์สวยนะครับไซส์โล ไซส์โลไซส์เกือบถึงสองก็มีนะครับ เนี่ยครับแม่น้ำคูซอยสาม เลี้ยวซ้ายเข้าไปเลย สุดถนนนะครับ ครับแม่น้ำคูซอยสาม อำเภอปลวกแดงจังหวัดระยองนะครับ มันจะเป็นอ่างเก็บน้ำหนองปลาไหล ช่วงนี้น้ำขึ้นเยอะนะครับ ขึ้นเยอะมาก ตีเบ็ดตีลำบากนะครับ เพราะว่าตีไปก็เกี่ยวหญ้าขาด อุปกรณ์ขาดไปหลายชุดนะครับช่วงนี้ ไม่งั้นก็ต้องรอน้ำลง หลังปีใหม่นะครับ คลิปนี้ถ่ายวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายนนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เดี๋ยวพามาดูหมาย แม่น้ำคูซอยสาม หลังร้านค้า หมายนี้ แนะนำเลยนะครับ สะดวกสบาย มีร้านค้าแล้วก็มีห้องน้ำให้ด้วยนะครับ ตกปลาชิวๆได้นะครับ เข้ามาซอยสามสุดถนนนะครับ สุดถนนแล้วก็เลี้ยวซ้าย เนี่ยครับ เลี้ยวซ้าย เลี้ยวซ้ายไปหน่อยนึงนะครับ สุดถนนเลี้ยวซ้ายมาหน่อยนึงนะครับ ก็จะเจอร้าน ร้านค้าอยู่ขวามือนะครับ ร้านค้าอยู่ขวามือเราก็ เลี้ยวขวาเข้าไปเลยนะครับ แล้วก็เลี้ยวเข้าไปเลย โอ้น้ำขึ้นแบบสุดยอดเลยครับ ไม่ได้มานาน โอ้โห เมื่อก่อนตรงนี้เป็นหน้าผาเลยนะครับ โอ้โห สุดยอด เนี่ยครับ หมาย หมายสวยๆนะครับ เหมาะกับการพักผ่อนนะครับ ร้านค้าก็มี ห้องน้ำก็มีนะครับ เนี่ยครับ หมายสวยๆ ใครชอบตกปลา อ่างเก็บน้ำหนองปลาไหลนะครับ โอ้โห น้ำสุดยอดจริงๆ ครับผม ติดตามต่อคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ